ความรักจะปังถ้าระวังเลขชุดต่อไปนี้ 8338 ตัวเลขที่นะฮะบ่งบอกถึงการมีมือที่ 3 เข้ามาในชีวิตครอบครัวครับผมคือถ้าเกิดใครใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณโยมเองหรือแฟนเนี่ยก็อาจจะทำให้ดึงดูดให้มีบุคคลที่ 3 เข้ามาพยายามแทรกแซงในชีวิตความรักได้นะครับผมอีกชุดเลขที่ควรต้องระวังนะฮะก็คือ 0660 กับ 2002 ครับเป็นตัวเลขที่มีพลังมากนะครับในการที่ดึงดูดในเรื่องของการมีกิ๊กในการมีความรักซ่อนลับๆที่ต้องปิดบังไม่เปิดเผยอะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้คุณโยมลองสังเกตเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าเป็นที่บ้านเลขที่นะครับหรือเป็นเลขอะไรก็ตามที่อยู่แวดล้อมตัวเราถ้ามีเลขเหล่านี้ก็หาทางจัดการแก้ไขนะครับแล้วรับรองว่าชีวิตความรักคุณโยมจะราบรื่นและปังมากๆเจริญพรครับ